สวัสดีค่ะ น้องโมนาส่งเสียงเจี้ยวเจี้ยวมาอีกแล้ว น้องโมนาจะชวนทำข้าวหลามไร้กระบอกค่ะ มาดูวิธีการทำกับน้องโมนาเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าว มาดูส่วนผสมเลยว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำตาลทรายขาว กะทิในกระป๋องหนึ่งกระป๋องค่ะ ถั่วแดงต้ม มา มาดูเลย มีข้าวเหนียวที่เรานึ่งพอสุกแล้วเราก็ตากให้มันเย็นไว้ก่อนเนาะ อืม มา เรามาทำเลย เทกะทิลงไปในกระทะแล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาค่ะ หนึ่งช้อนชาก็ไม่ต้องเต็มมากหรอกช้อนชาเพราะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาชิมๆว่ามีรสชาติแบบไหน น้ำตาลทรายเลยค่ะ น้ำตาลทรายใส่ลงไป หกช้อนโต๊ะ หกช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ต่อต่อข้าวเหนียวสามถ้วย สามถ้วยตวงที่เราตวงหุงข้าวปกติธรรมดาเราอะค่ะ น้องโมนาทำแค่สามถ้วยตวงนะ ข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้อะ สามถ้วยตวงแล้วคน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  คนคนให้น้ำตาลละลายอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลละลายเราก็จะเปิดไฟ ตั้งให้เขาพออุ่นๆหน่อยนึง แตกหน่อยนึงแล้วก็ทำต่อไปกะทิเราเริ่มแตกแล้วนะคะ เริ่มเดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เดือดน้อยๆ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงค่ะ ค่อยๆคนเนาะ กะทิเริ่ม เริ่มเดือดแล้ว คนเบาๆเนาะ
เริ่มเดือดปุ้งๆ แต่ไม่ต้องให้ปุ้งมาก ไม่ต้องให้มันแตกมันเนาะ
อ้าว
ข้าวเหนียวที่เรา
เราเริ่มเอาข้าวเหนียวที่เรา เอามาผึ่งไว้จนมันเย็นแล้วอะค่ะ เราก็เอามาเทใส่ลงในกะทิเลยเนาะ ตักใส่ลงไปเลย ลงไป ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ อ่า ลงไป
คิดว่าจะได้เรื่องไหมเนี่ย
แล้วเราก็ ค่อยๆคน ให้ข้าวเหนียวมันลงไปในน้ำกะทิอะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกะทิอะมันก็จะ ซึมเข้าไปในข้าวเหนียวของเราแล้วแล้วเราให้มัน อ่าตั้งไว้ให้มันเย็นเนาะ พอเราเนี่ย คนคน คนคนให้น้ำกะทิมันซึมเข้าไปในข้าวเราหน่อยนึงข้าวเหนียวของเรา ค่อยๆคนไปเนาะ ให้เขาให้น้ำกะทิ เข้าไปในเม็ดข้าวของเราอะเนาะ เราก็ตั้งข้าวเหนียวที่เราคนเสร็จในกระทะเนี่ยค่ะตั้งไว้ให้เย็นก่อนค่ะเราก็มาเริ่มอ่ะมาเราก็มาเริ่มห่อกันเลยพอข้าวเหนียวเราที่เย็นแล้วอ่ะเราก็มาเริ่มห่อใช้กระดาษไขที่เอาไว้รองแผ่นขนมปังเนี่ย เราก็เอาข้าวเหนียววางลงไปแล้วเอาเม็ดถั่วแดงใส่ลงไปแล้วก็พับเลยค่ะ พับอันนี้เราไม่มีกระบอกเราไม่มีอะไรอะเนาะเราก็เลยต้องทำแบบนี้เพื่อ เพื่อได้กิน <laughs> พอได้รู้รสชาติของข้าวหลาม ข้าวหลามแบบ บายโมนา <laughs> บายน้องโมนาเนาะ ข้าวหลามง่ายๆสไตล์ฉันเอง ทำเองอร่อยเอง พอกินได้พอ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 ได้รู้รสชาตินะคะ เนาะ ได้รู้รสชาติของข้าวหลาม มามาดูกันเลยว่าเราจะได้สักกี่ห่อ เต้าแดน อ่าต่อไปเราก็เข้า เปิดตู้อบเลยนะคะ เราห่อเสร็จแล้วเนาะเราก็เปิดไฟตู้อบไว้เลย แล้วก็ ใช้กระดาษไขรองอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอันได้ตั้งห้าอันแน่ ปิดไปเลยใช้ความร้อนที่เท่าไรเอ่ยคุณโมนาใช้ความร้อนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ใช้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาแล้วก็เปิดไปที่พัดลมนะคะ โอเคเรามาดูกัน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ เราก็จะได้กินข้าวหลามของเราแล้วเสร็จแล้วนี่ไงออกมาแล้ว ข้าวหลามของฉัน มาดูกันสิรสชาติเป็นยังไงแกะมาเลย เป็นยังไงหน้าตาข้าวหลามเป็นยังไง ใช้ได้ไหม อันแต้วอันแต้วอันแต้ว อ่าโอเคสวยใช้ได้ เห็นไหมเห็นไหมอุ้ยร้อนร้อนร้อนนางร้อนนางร้อนนางร้อนเอ้ยนางร้อนนางร้อน <laughs> <laughs> นางร้อน ข้าวหลามร้อน <laughs> นางอยากชิมอ่ะเนาะ มาค่ะ มาชิมกัน รสชาติเป็นยังไงบ้าง อ่า เม็ดถั่วแดง หั่นเลย อืม ใช้ได้ อ่า มีความวาวอยู่นะคะ งาบ เย้ย ร้อนไหมนาง ร้อนไหม ร้อนไหม เป็นไงมั่ง นอ รสชาติมันๆหวานๆ ข้าวหลามต้องให้หวานๆมันๆเนาะ เราชอบหวานๆมันๆแล้วก็เค็มๆ รสชาติอร่อย ใช้ได้ค่ะ โอเค พอกินได้ พอไปวัดไปวาได้อยู่ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของน้องโมนา ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโมนาหน่อยนะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึง คิดถึง สวัสดีนะคะ รักและคิดถึงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ โมนาสู้ๆ ทุกคนสู้ๆ พี่น้อง YouTube สู้ๆ สวัสดีจ้า